ตีแล้วแตกแตกนะแตกเลยียิงโดนหัวเฉยเลยเฮียคนขับบริหาร

เดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็ปิดให้ไม่เป็นไรไม่ีใครเลยวะไม่มีพ่อมงึงไงเพี่พอ่ะขอโทษมาแล้วพระสงฆ์มาแล้วงงลงมาขนาดนี้แล้วมีอมตีตายตายระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยเม่นโดนระเบิด ไปมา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 ด้วยกด้วยมันไม่มีของวะอีกคนหายแล้วกระตาแล้วที่มีอ่าข้าขอมาหลังนี้นะโดนโดนโดนทะเลยอะ Burned. Good deal, my brother. Reloading. Contact with Reloading. Contact. Friends, we're 45 and we're right next to yes. On your feet, darling. Plenty of fight left in you. Got him. <laughs> let's And that was the yeah. last one. <laughs> That's how you do it. <laughs> Yeah, you know. Recharging of my shields. Look out, grenade. Recharging my shields. go faster! Rejuvenating. I'll spin away, new team. One. Final two. He's shooting at me. However, are we ready? <coughs> That's a bag. Take them down. Charging on my shields. My shields reach up. That's a bag. That squad is in line. Okay. Stay in close. Engaging. Reloading. I claim this banner in the name of science. Oh, we'll work. Check out, me, amigo, the new kill leader. Downed one. Reloading. Recharging my shields. Lock them. 哇，旁边有危险啊！

บอลหลังนนึงกฟังนะ่รารดสะพานตอนนี้ก็ลังนสะพานตรงนก็หลังไปยังไงอ่ะรู้แล้วมันจะทำทีอะไรอ่ะไม่ได้เปินมีเลยเเดีเ๋ยวนึงเปิดนะโดนีดน่อีมไนแล้วมีเลยนิดเดียวเองโ้ีมไนมีเลยเป็นนาทีเย กอ้องหนักเองโอ้กออะไรกตอกันมาที่กอกันสมคนมันจะพูดถึงนะเวนังเกลวอะไรนะโอเคตัวในบ้านก็อกันสคนกจะ่เไปวันะปมน่มัจะพูดทอะไรวะไม่ใจไ้โอ้ไมเีไม่อใจเ่อมั้งไม่เล่นมุกไอ้เี้ยเล่นมุกไอ้เี้ยเอาละได้เวลาแล้